พร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี เทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี เทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ติโกนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาค้อนขอเอาเงี้ยวๆโลด เดี๋ยวต่อไปก็จะเบิกเนตรให้นะครับเนาะเดี๋ยวในระหว่างนี้อาจารย์ สวดอัญเชิญเทวดาเข้ากับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้หลับตาแล้วก็ขอพรเอานะครับตั้งจิตตั้งใจไปนำกันบัดนี้อาจารย์ก็จะบอกลุกขึ้นลุกขึ้นเสร็จอาจารย์ก็จะเคาะเข้ากับยางออกได้เลยสองทางนี้พอย่างออกได้แล้วผู้ใดอยากถ่ายรูปนะครับเขาก็ยังย่างอ้อมมาตั้งแถวสองแถวเพื่อถ่ายรูปนะครับมื้อนี้ได้ถ่ายทุกคนเด้อนะครับเนาะมันยังสิเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็มาสายนิดนึงกับปกติอาจารย์จะเว้าเป็นชั่วโมงนู่นล่ะอันนี้ก็บ่เว้าโดนปานนั้นนะครับเนาะซึ่งก็เมื่อยแต่ว่า ผมมีความมั่นใจลึกๆของผมเลยว่างวดนี้ ผมจะได้เพราะว่าคำทำนายผมมันถึงแล้วแล้วก็ผมคิดว่าผมจะถึงเวลาแล้วที่จะตื้มเลยนะครับ คิดว่าคิดว่างวดนี้เลขอะเก้าอะมีนะครับแต่เขาบ่ฮู้ว่าว่าสิเป็นเก้าหยังนะครับเนาะก็บอกปู่อยู่อย่างเดียวย่านที่สุดในชีวิตเลยห้ามกลับหัวของข่อยเด้อสนอก เห็นเก้ายามใดนี่จะย่านครับอ่าก็บอกปู่แล้วล่ะว่าบ่ให้กลับหัวนะครับเนาะที่ได้ถวายอันเขากับบักขามให้เรานะครับ อ่ะผู้ใดว่ามีดวงกลับไปบ้านเนี่ยเขากลับไปบ้านไปเปิด YouTube ขึ้น ที่มาบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ให้สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับนอนจะได้ตัดกรรมนะครับกินข้าวอาบน้ำแล้วสวดแล้วนอนได้เลยนะครับนอนด่าลูกด่าผัวเป็นบาปได้ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนาะ
แมนครับแมน
ด่าผัวผู้อื่นก็ได้แม่จ้ะ นะครับก็จะได้มีโชคมีลาภนำกันอ่ะ โอ้ เวลาอาจารย์เบิกเนตรให้อยู่หน้าจอผู้ลังคนอยู่สิเด้อ หัวเหลียวมาเห็นเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ เออเจ้าเป็นไรล่ะวะเด้ น่ะผู้หนึ่งเด้ เนาะ ในไร่สดระวังลูกเต้าเห็นเด้อแม่กูไปอีกแล้วพะนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเขาพนมมือขึ้นรับตาตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะขอพรไปเรื่อยๆในระหว่างที่
ใจไม่ใจตัวเอง
อาจารย์อัญเชิญเทวดาปริตวานะเมตังสะเมตตาภทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจะรูเปกิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจกาเมตุรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธปนาคาติตันตาสนิเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนะกาโรยมทันตาธรรมสวนะ
โอเคต้องหายางให้ได้
กาโรยมทันตาธรรมสวนะกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเสโสเมโสทิปะโสทิโสอัญเนตัสสะมหาลาโภโยนาสัมปติตังนะมะสวินาที
โอเคต้องหายางให้ได้ ต้องหายางให้ได้ ก็ดูมันเหยียบไว้ ไม่ใช่ นั่น นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่นะ ไม่ใช่
เดี๋ยวเฮา ฮะ